เอง
สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อกับแม่หนุ่ยกับพ่อแหลมทางช่องยายแหลมลำเพลิน
เห็นว่าบอกสาธิต
Official เนาะค่ะ
คือสาธิตตายตำ
เมื่อนี้มาสาจักหน่อยพี่น้องมั่วเฮ็ดกระท่อมอยู่พ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วไปกระท่อมมา
เฮ็ดกระท่อมแดดเฮ็ดกระท่อมแดดหัวแต่เละหัวแต่เสร็จ
แล้วเลยเด้พี่น้องเดี๋ยวแม่หนุ่ยเสีย
แล้ว ซุ่มนี่เร็วกว่าการ์ตูน มาแบบ
เฮาเฮ็ดกันห่มเนาะ เฮาเฮ็ดกันแดดเนาะ
กันห่ม บ่ได้กันฝนได้พี่น้องนี่
กันล่มมาได้
กัน
กันลมก็บ่ได้
กันล่มมาได้
กันฝนก็บ่ได้
ได้วิศวะใสได้โฟมแม่นใสมาออกแบบเนี่ย
โอ้ผู้หนึ่งมาจากบุญแหลสระแก้วผู้หนึ่งมาจากกสิน
กสินบ่โดยช่างโทนบ่ ช่างโทนและช่างอึ่งเปาะบ่
ช่างโทนสร้างอึง
สร้างอื่น
สร้างกับอึ่ง ได้โฟมแมนมา
อันนี้ไม่ยังหัน
อันนี้โฟร์แมน
<laughs> ฝ่าเว้าก่อนเลย
โฟร์แมนมาจากบุญแล้ว
สร้างกับอึ้งแล้วเนาะ
มาแต่เลย
สะพ่อมันเรื่อยๆล่ะเนาะ
เลย
พ่อ เพิ่นจบหยังมานี่เจ้าสังเกตบ่กระท่อมเฮาเนี่ย
จบยัง
เพิ่นจบสร้างมาบ่
จบตัวจบพวกนั้นจบอาเซงะนี่
ฮะ อาสิงะ
บอกให้ไปเรียนอาชีวะไปแต่อาชีวะ
อันนี้จบปูศาสตร์
บ่
น้องแก้มสวัสดีจ้ะน้องแก้ม
สวัสดีค่ะกำลังสิล้างห้องน้ำค่ะพี่น้อง
โอ้ยแจ๋วอีหลีเนาะ
ต้อนรับแขกมื้ออื่น
แจ๋ว อ่านพ่อ เจ้าจ่ายค่าแรงหลายปานไหนกระท่อมนี่
เรียบร้อยพูดละขวด
เอ็มร้อยครับสปอนเซอร์
สะพ่อนวลค่อยสมราคา
ถือโคกมากินแหน่
นี่เด้ในขวดในกระติ่งเดี๋ยวไว้อยู่เด้แก้ม
ฮะ ได้แล้ว
จะเบิ่งเสาน่ะมันสมกับเอ็มร้อยละนั่นน่ะ
โอ้ยอยากกินโค้กอยากกินน้ำเขียวน้ำแดงมาใส่
โทนดูซิเสามันตรงไหม
เออก็ยังว่าอยู่เล็งเสายังไงพากันขุดยังไงไหม
เห็นแต่เราไม่ได้ซอยก็อยากกินน้ำมูอยู่เด้
เสาปกติมันเป็นคนตรงๆเด้เนาะแต่
อยู่ในกระติกเนี่ย
ไปหรอก
ปกติเสามันคือสิอยู่แบบนี้ไหม
บ่
เสา
หาสาธิตตายตามมาเล่นน้ำ
อ๋อ
แกไปยืนหัน
เอาบ่
สาธิต
มันสิพอดีสาธิตเลยบ่
อันนี้ผู้ใดเร่ง
เสาเอียงไง
อุ้ยเดี๋ยวล้างห้องน้ำก่อนเด้อ
อันนี้โรเบิร์ตเร่งหรือผู้ใดเร่ง
นะ
อันนี้โรเบิร์ตเร่งหรือผู้ใด
อุ้ยเอา
ระเบิด ระเบิดอยู่บ่เนี่ย
แล้วเด้พี่น้องแต่ว่าแม่หนุ่ยว่ามันไข่กว่าหญ้าเด้ถ้าเบิ่งแม่หนุ่ยสิลุกขึ้นไปถ่ายเบิ่งเต็มๆเนี่ย
มันเอาเขามาหนึ่งพี่ได้แล้วไปขนเขามาหนึ่งพี่
เอาก็ว่าท่านมีรถแต่ว่าไปขอกุญแจรถครัวไปขนของได้อยู่แต่ว่า
มีรถ
เตียงนั่นต้องเอารถอึ่งเปาะไปขน
บ่บ่ถึงเตียงให้อึ้งปอมาไปเอากุญแจน้ำปอดไป
ไว้เว้าไก่หนูเฮ็ดหยังแล้วก่อนแม่ เบิ่งพี่น้องแม่
ไปคล้องของเบ็ดเตล็ดหน่อยๆมา
สิพาเบิ่ง
เติ
เห็น
นี่
ให้แขกคนกิน
นี่คือกระท่อม
นี่แหละกินน้ำกันไปละ
แม่หนุ่ย นี่ อันนั้นทางนั้นคือมุ้งสังกะสีเพราะว่า
หาเพิ่นบ่รับ
สิเอาอัน ทางนี้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮ็ดเป็นครัวนี่ นี่
เราไปกับเมียแล้ว
โดยช่างคนเลี้ยงช้างกับช่างนุนะช่างอึ่งเปาะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดธุระอยู่
ขอบคุณคนเลี้ยงช้างกับขอบคุณ อึ่งเปาะ
ครับผม
นี่ ซอย ร่วมมือร่วมใจกันมื้อนี้นี่สำเร็จแล้ว เอา
มันมีหม่องห้อง
มันสิอยู่บ่ล่ะมันคือครึ่งหนึ่งอยู่
แต่ว่าน้ำนี่ก็มีแต่น้ำขี้ เรียกว่ากล้าห้อง
บ่กล้าลงไปห้องบ่กล้าลงไปห้องแล้ว
บ่
บ่ได้ถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งตอน เฮาเฮ็ดเนาะเอาบัดแล้วพี่ล่ะเพราะว่าตอนเฮ็ดน่ะมันต่างคนต่างยากอยู่
สร้างบ่พอเด้
ฮะ
สร้างบ่พอเด้ครับ
แม่หนุ่ยก็เป็นกรรมกรเนาะมื้อนี้
กรรมกร
พ่อเฮ็ดหยังไว้นี่นั่งติ
ว่านั่งที่จังได๋เหียนหน้าหัวแต่เศร้าเดี๋ยวนี้
เอาล้างหน้าไตปื้อตื้นขึ้นนี่
เด้
ขี้ตาดำมาโพดแท้
เอ้ามันบ่ค่อยกินหยังนำดอก
เอา
ก็ซ่อมแซมอันนี้เด
โทนน้ำแดงในห้อง้แม่นะ
แงนอัน
น้ำแดงในห้องแม่ตรงประตูนะ
มันหัวนี่
เอามาหาแก้วมากิน
ล็อกไหมนะ ล็อกหรือเปล่า
ไม่ได้ล็อก นายประกันเรามาถาพ่ออ้วนจักเราไปใส่ค่ะ
พุ่นละจักบ่ายๆ 3
ทางผุ่นกับจานทิ้นกับจานเปียกมาแล้วค่ะมาเตรียมความพร้อม มื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นพ่อกับแมวลาแมวลาใหญ่เต็มวง
มื้อ อื่นแต่งหน้าพี่ดอกมื้ออื่นเอาไฟมาแขวนนี่
พบกับศิลปินรับเชิญมากมาย ซื้อบัตรซื้อตั๋วยังท่านเด้อพี่น้องไลฟ์สดกลุ่มปิด เพียงท่านสั่งซื้อตอนนี้เขามีโปรเนาะ โนเอืองตอนนี้เขามีโปรเนาะซื้อ
โปรครับโปร
1ฟรี1เนาะ
ซื้อหนึ่ง
แถม1
แถมบัตรชมออนไลน์ 120 บาทฟรี
บัตร ไลฟ์สดกลุ่มปิด
ครับ
แมนครับ
กาแฟเนี่ย
300 บาทนะครับซื้อกาแฟกล่องหนึงซ้ำว่าได้อันซื้อกาแฟ180 บาท
ใช่
ครับผมแล้วก็ได้บัตรฟรีอีกใบหนึ่งบัตรฟรี120 บาท
ค่ะไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะ
ใช่ครับผมเท่ากับเราซื้อหนึ่งกาแฟแค่180 บาท
ใช่
แล้วก็ โอ้โหสุดยอดครับผม
คุ้มเกินคุ้มเนาะ
คุ้มเกินคุ้มครับผม
ดีต่อสุขภาพด้วย
ครับผมอย่าลืม 0619393915
อันนี้คือเบอร์ใคร
เบอร์โทรสั่งกาแฟ
อ๋อโทน ได้ข่าวว่าโทนใจจะมีข่าวดีแล้วใช่ไหม
ครับจะมีข่าวดี
โปรดติดตามพี่น้อง
โปรดติดตามตอนต่อไปครับผมนะครับ
ยังไงก็ช่วยดันโทนด้วยเหมือนกับที่ดันยายจื้นเนาะ
สาธุแมนครับ
ยายจื้นมา300คนเนาะ
ครับ
คนติดตาม
เออ
มาสาวน้อยคืนเดียวตอนนี้ 6,000 กว่าแล้วพี่น้อง
6,000 6,000 กว่า
6,000 กว่าแล้วพี่น้อง
โอ้ดีใจน้ำอายเพิ่นอยู่
เดี๋ยวโทนเพิ่นก็สิมีช่องของเพิ่นพี่น้องก็คอยฝากช่องโทนของน้ำในเด้อพี่น้องจักเพิ่นสิใส่ชื่อช่องหยังวะ
ดีใจน้ำย่าอยู่ โอ้นี่แหละซื้อนี่แหละ
โทน
ซื้อ คนเลี้ยงช้างนี่แหละ
คนเลี้ยงช้าง ช่อง Official
ลำ แฉบผม
คนเลี้ยงช้าง
ลำเพลินออก
ลำเพลิน Official ต้องให้พ่อเว้าไหมเพราะว่า
แมน
เจ้าลองเว้าเบิ่ง
ช่อง
เอา
อย่างคนเลี้ยงช้าง ลำเพลิน Official
<laughs> มันบ่เต็มจอเพิ่น
ลำเพลิน Official
เออ อ่ะ
โอ้ยปวดหัวอะไรได้เลยน่ามากเลยน้อง
เอาร้องเพลงให้ฟังแหน่อยู่ซื่อๆยับไป
เพียงอย่างอีกมั้ย ต้นหลากดอกโศก แสนวิโยกโศกสวง
เอาคือ
ดูน้ำใจเนื้อนวลใหญ่ช่างเลลวนง่ายได้ เคยรักเคยชื่นเหมือนแต่ ต้องขมขื่นเหมือนเต็งเท้าตาย ตอนนี้พี่น้อง
เอาเกี่ยวกับกระท่อมแม่เฮ็ดกระท่อมใหม่แล้วแม่
จักแม่นนึกเนื้อบ่ออก
เฮาเฮ็ดกระท่อมใหม่ต้องเอากระท่อมเกี่ยวกระท่อม
กระท่อมหลังนี้มีชื่อว่ากระท่อมสาวเมิน
กระท่อมของพี่บัดนี้ไม่มีเจ้าแล้วนั่นนะเพลงนี้เนี่ยพ่ออยากฟัง
เลยเท่านั้นน่ะ อึ้งเพาะได้กระท่อมยัง
กระท่อมทำใจทำใจ
กระท่อมใจ
เอาแม่ เอาแม่สามกระท่อม
อืม
เอาแม่
อ้าวเจ้าของเป็นเจ้าของช่องก็ลองไปแหม
กระท่อมหลังนี้มีชื่อว่า กระท่อมสาวเมินโอ้ยมัน
ลืมสิ้นมั้ง
บ่แม่นซี้นมัน
มื้อเช้าพากันจิตศีลอยู่เด้ล่ะ
มันเบิดแล้วเนาะก็เลยจำบ่ได้เดี๋ยวนี้
เพลงนี่มันเพลง
กระท่อมแซลมอนตั่ว
กระท่อมสาวเมินของไผเนาะของ ศักดิ์สยามมันผู้ใด
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งหญ้าเด้อพี่น้อง
บ่แม่น
บัดนี้พ่อใหญ่ไหมเอามาลอง
นี่เครื่องหนึ่งหญ้า
เออแม่น
บิ่งนี่แม่หนุ่ยสิเอาไว้ท่า นึ่งข้าวเป่าฟืนเป่าไฟ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เอามาไว้ใกล้หญ้าคาว่าได้ดอก เตาฟืนนี่พอ
ย้านมันไปนำกัน
ย้านมันไปนำกันเบิด <laughs> ก็เลยเอาสังกะสีมาไว้โซนที่สินึ่งข้าว
ฟืนก็บ่ได้หาครับ
ฟืนก็บ่ได้หายาก <laughs> อยู่กับหม้อง
โอ้ยดีปาน
แต่ว่า
นั่งลงไปดิ
แขกรับเชิญคือสิหลายแท้พ่อ
พี่แล้วเขากินข้าวพี่แล้วบ้านนี่
ฮะนั่นแหล้วแขกรับเชิญคือสิหลายแท้บัดนี้
โอ้
ใช่
สิบ่แขนอันตันอยู่นี่บ่
ไรก็บอกเพื่อนนั่งคน
โอ้
เพื่อนนั่งรอเพียง
เพราะว่าบอกกินข้าวอยู่นี่ผมนี่โอ้ยก่อนหมู่เลย
<laughs> อ้าวมีกลิ่นธรรมชาติด้วย
กับข้าวบ่พอกับ
ดอกสุกุระตัว
เออ
อันนะ
กับข้าวบ่พอก็พุ่น
บ่ มีผักกับผมผักขาผม
ดึกเวียดลงพุ่น
ผักขาก็มีแต่ต้น
มียอดแล้ว
ปลาก็อยู่ในน้ำ
มาปีหน้าบ่แกงน้ำใหม่บ่ดืดดอกบ่ดืด
เอ้ยผมรดน้ำอยู่ ผมรดน้ำอยู่เทิงตะไคร้เทิงข่าเทิงหยัง
เออ เออ
ฤดูกาลหน้านี่เรียบร้อยโอ้ งามเลยล่ะเนาะพ่อเนาะ
อัน ผักนี่คือสิอยากยำดูแต่ว่าปลาคือสิบ่อยากดอก
อันนี้ก็ลองถิ่มแล้วมันเป็นอะไรเงี้ย
นั่น
พอสมองวะ
มันมาอีกแล้ว
บ่ซิมบ่แม่
มันมาอีกแล้ว
บ่แม่
ฮะ
บ่แม่นหยังดอกเขาล้างห้องน้ำแล้วน้ำมันลงไปบัดทีนี้กลิ่นมันขึ้นมา
เขาว่ามีแนวบำบัดบ่ฮึ
แล้วสิใส่อยู่
เดี๋ยวสิใส่แนวบำบัด
โทษนะไปแนวนี้เป็นโทษมัน
พูด พูดถึงอ่ะ
เราบอกผมเอาอั่น
แบบใดพ่อ
ค่อยนี่เบิ่งเพียงนี่
ผักกวาดมาใส่ดอกบัดที่นี่อั่น
แบบใด
เราว่าอย่าใส่ไปหลายเด้อสิเอาอันนั้นมาใส่อยู่
ลองเบิ่ง ข้าวเดียวกันแล้วนี่ทำกิน
บ่บ่กินบ่กิน
บ่ได้ไปนั่ง
เจ้าอยากอยู่บ่
บ่ต้องไปนั่งดนเด้อบ่
ฮะเจ้าสิอยากของเพิ่นอยู่บ่
บ่แม่นอันนี้บ่หมายถึงว่าไปหากินนั่นนะ
บ่
เออ
เกี่ยวถึงนี่เด้นะ
ตินึกว่าบึงนี่บ่กินน้ำเด้
ฮะ
3 เซนได้น่ะ
อ
แม่นบ่
ว่าย้อนเบ็ดใส่ตะกร้อลงไปนี่สองตะกร้อพอ
แต่ว่าเฮียนี่ เฮาเอา ขี้ดินเหนียวอัดแล้วก็อยู่แล้ว
แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่
มาสิทุบผมได้เฮียพ่อนะ
ใหญ่เนี่ย
อากาศดีคักเด้พี่น้อง
ผมไปนั่งก็เรียบร้อยซะติ <laughs> ชมหวานนะ
บ่ได้หรอกว่า
ตอนเฮ็ดลืมข้าแต่อยากจับไม้จับไหลจับสังกะสีให้เพิ่น
นั่นน่ะ บัดยามจั่งซี้ว่างๆบ่พากันไปเอาเรือมาเชื่อมได้เพิ่นก็เชื่อมได้
จังว่า หมอไม่ใช่หมอเสียม
เดี๋ยว หมอเชื่อมก็อยู่นี่ล่ะ
โอ้ยสิเอาใส่หยังมาบ่มีรถใส่
ไอ้พ่อใหญ่อันนั้นเอามาให้
ไผ
พ่อใหญ่วือเรามีแนว ตั้งเฮีย
มันเรือยาว
แล้วเรามีแนวตั้งเฮืออยู่
ของพ่อใหญ่วือมันเรือสั้น
พ่อสิหลายปานใดเฮียพ่อน่ะ
โอ้ยเฮียพญาโต
บรรยากาศรอบๆ
บ่
เอาสารสิทธิ์ในบุหัวซ่าจักเทียเลย
อ่ะคือเสียงเด็กน้อยมาแต่ไส
ไก่พ่อปีเด็กข้องมานี่
ลูก ไอ้เปียก
โอ้พ่อใหญ่รถเฮาตากแดดแล้ว
เอาก็ลูกสาวของไอ้นั่นนี่
ลูกไอ้เปียก
ของนางอ่อนนั่นนี่
อพาร์ตเมนต์บอดเพิ่นว่าอพาร์ตเมนต์เลยนะ อพาร์ตเมนต์
หอส้มปลาเถอะ หอส้มปลากับ ดมกลิ่นธรรมชาติ
เดี๋ยว
นี่ให้เสียไหมอยู่นี่เนี่ยมันหลุดด้วยนี่
หืม
หัวน็อตมันหลุดได้เปาะนี่
เออบัดนี้ก็ สิได้เอาเบ็ดไป
พอสิลื้อด่าง
พ่อ
ไว้ในห้องเด้อบัดนี้
ออกไหมมันทีมันห่างโพด
พ่อ พ่อ
ที่ได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่
พ่อ ยายจืนไปไส
หาผู้จัดการ
ฮะ
หาผู้จัดการ
เราเอาแท้บ่พ่อ
บ่แท้จังไดนี่
บ่แท้
ถามข่อยนี่เพียงนี่
เจ้าคือบ่หันหน้าคุยนำกล้องแน่เดี๋ยวนี้
บ่ข่อยจะอายกล้อง
<laughs>
<laughs> อุ้ยรุ่นนี้อายเป็นอยู่บ่
ป๊าดรุ่นนี้อายเฮ็ดจั่งใดเอา
ครับ บ่อยากสู้หน้าปานใดวะ
เออ
มัน 1,000% ล้านเปอร์เซ็นต์บุล่ะอีจื้นน่ะนะ
ติ อืม
คันมันว่าจังซั่นแล้วนะ
อืม
ถามผู้อยู่นำกันมานี่30 ปีเพียงนี้นี่
อืม
มันที่ไปใส่เงินมันก็หมด <laughs> เงิน200,000หมดอดหลอดเหลือเงินอยู่2,000เลย
บ่ว่าไผล่ะพ่อ ช่วงเศรษฐกิจแบบเนี้ย
เอามาอยู่นี่มันบ่นั่นได้ละจื้น โตฮอดสิได้หลายกว่าเฮาซั่นดอก
อืม
แต่นี่ก็ได้แน่แหละแม่งข่าวว่าสิมาแหม
อืม
บ่ต่ำแต่หมื่นแล้วเด้นี่
มื้อวานหนูไลฟ์สด มีว่าผู้หนึ่งว่า จักผู้ใดบุภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก
ว่า
ถ้ายายจื้นมาจะให้10,000 บาท
ป๊าด
คือบ่บอกแม่หนุ่ยแน่เนาะ มาโทนบุญวาสนาเนาะ
โอ้ สุดยอดอีหลี
อืม ยายจื้นถ้ายายจื้นมาสิยายจื้น10,000 บาทนั่นน่ะ
ให้แล้ว
อ่า
ยายจืดยายแหลมแต่ยายแหลมมันยังได้เงินลอยอากาศมาละ10,000ล่ะ
อยู่ไสล่ะ
ค่าบอกกันแน่
โอ้
ผู้ใดมาเป็นบ้านซื้อแล้วบ่เอานะ ซื้อไว้เจ้าของ จักหน่อยก็ไปตั้งทันตัวเลยพญาลีเฮ็ดสถานที่
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
ที่ได้ งูหามือได้บัด
ถ่ายให้พี่ให้น้อง พ่อพี่น้อง ย่านพี่น้องว่าคือบ่มีหยังให้เบิ่งเนาะมื้อนี้
เจ้าอยากฮู้ว่าไปมื้อนั้นลืมหยัง ลืมเอาสายไฮดรอลิกลง
อยู่ไส
บ่ยาก เขาบ่ทันได้อัดดอก
เออ
เครื่องรถผม
ที่
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ
พ่อม้วนใส่กลมๆนะ
สำหรับคลิปนี้
นี่ลืมเอาสายอันนี้ลงให้พ่อ
สำบายดีค่ะ